ได้แต่สิ่งดีขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขปีใหม่ไทยเราหนึ่งเมษายนนี้ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงฟ้าจงเปิดเทวดาจงเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเด้อลาสายฝนลิ้นห้ำย่อย ตกห้ำย้อยดอกมะม่วง แรก
ครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมื้อนี้เนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับ ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะครับเนาะซึ่งงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับอ่ะซึ่งคุณแม่ประนอมเนาะครับเนาะเพิ่นก็ได้ สามสองกี่ไปนั้นเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปหา คุณแม่ประนอมครับ อ่ะแล้วก็มาสอบถาม คุณแม่ประนอม ว่าได้มาอย่างไงทำไมได้ตั้งหลายใบเนาะครับเนาะ เสร็จจากนั้นก็จะให้แม่ประนอมครับหรือว่าคุณยายปากแดงเฮ็ดพิธีแก้บนและก็สิขอโชค ขอลาภโค้งสุดท้ายครับเนาะ กับ แม่ฮันนี่ศรีอีสานงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมติดพาท่านผู้ชมครับเนาะไปพบกับคุณแม่ประนอมเลยครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่าโอ้ไม่ได้เจอหน้ากันนานงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าถูกหลายใบนะ
จ้าถูกหลายใบจ้า สามสองเลขมันจากใครของแม่ฮันนี่
อืม
เพราะว่าเชียร์ทุกคนเอายิบให้พระอาจารย์เพิ่นก็เอาแค่ใบเดียว
อืมครับ
เพิ่นว่าโอ้ยงวดนี้มาเนาะเพิ่นก็จับได้สามสองก็เลยว่าเพิ่นก็ทิ้งไว้ในแผงก็ได้สิบใบ
โอ้ครับได้สิบใบ
จ้า แม่นอมได้ทุกงวดเลยนะ
อืม
จ้า
แสดงว่าได้เพราะบุญบารมีของแม่ฮันนี่
จ้าใช่
ศรีอีสาน
บารมี ค่ะ
อ่ะมื่อนี้ผมกะเขามาหาแม่ประนอมกะอยากให้แม่ประนอมเนาะครับเนาะหลังจากถูกหลายใบทีเดียวเลย
ค่ะ ค่ะ
กระแสแม่ประนอมครับทำพิธีแก้บน
จ้า
และก็ขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่เลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่
เอาเป็นชุดไทยสวยๆเนาะพอดีผมก็ แวะมาจาก อ่าหาพระธุดงค์เนาะครับเนาะชายแดนเขมรก็ได้ผ่านศาลเจ้าแม่นี่ครับ ก็ได้ยินข่าวแม่ประนอมเพิ่นถืกหลายครับก็เลยแวะเข้ามาเพิ่นว่าเพิ่นสิแก้บนร้องเพลงให้แม่ฟังครับ
จ้า จ้าได้ได้เดี๋ยวให้เพิ่นก่อน
อ่าก็เลยมา ถ่าย ทำนะครับเนาะเพื่อจะให้เป็นแนวทางกับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ อ่ะตอนนี้คุณแม่ประนอมก็กำลังหาชุดนะครับเนาะ กำลังหาชุดป๊าดชุดงามจังมื้อนี้ อืม ซึ่งตอนนี้ก็เสียงรบกวนนะครับเนาะรถก็หลายหลายครับ ป๊าดเอาชุดเดียวเลยบ่แม่ประนอม
จ้าแดง
ชุดสีแดงป๊าดขึ้นมางามมาแท้
เป๋าเงินด้วย
ให้มันสมฐานะราชินีลูกทุ่งเนาะ
จ้าใช่นี่สวยด้วย
ครับ
จ้า
นะครับผมผู้ชมครับเดี๋ยวคุณแม่ประนอมสิแก้บน
ก็
แล้วก็สิร้องเพลงให้กับแม่ฮันนี่แล้วก็สิขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลย
จ้าใช่
คืองวดวันที่หนึ่งเนาะแม่น้อมเดือนเมษา
ค่ะ เดือน
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
งวดนี้ก็มาจังไดก็ให้ปังๆเนาะเพราะว่าสิฮอดสงกรานต์แล้วเด้
ค่ะ
ก่อนสิถึงสงกรานต์นี่ขอรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
ขอรางวัลที่หนึ่งเพราะว่ามันเป็นแบบแม่นอมแม่นอมบอกแม่ฮันนี่กับปู่ดำกับเจ้าที่ตรงนี้บอกว่า
อืม ครับ
อยากให้ได้รางวัลใหญ่เพราะว่าแม่นอมอยากได้ก้อนใหญ่ๆแม่นอมสิจ้างหมอลำมาสามคณะเลย
อื มครับ
จ้ะบอกเพิ่นไว้แล้ว
เอาสามคณะเลย
สามคณะ คณะแรกก็คือซานเล่าบันเทิงศิลป์
ครับ
เพราะว่าเพิ่นเป็นหมอลำแบบเต้ยตลอดอะนะบ่มีหยุดบ่มีนั่ง
อืม ครับ
จ้ะไปเบิ่งแม่ฮันนี่ก็ไปน้ำกันมื้อนะไปเบิ่งประทับใจ
ครับ อืม
จ้ะ แล้วก็ต่อไปก็คือมนแคน
อืมครับสิเป็นตัวใดนั่นเนาะครับเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมครับมาติดตามลุ้นกันครับว่าแม่ประนอม
จ้ะ จ้ะ
อ่ะเพิ่นสิขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ ตามคุณแม่ประนอมไปเนาะครับเนาะ
จ้ะ เพิ่นให้มาอันนี้ก็ผ่าแตงโมให้เพิ่นกิน
อ๋อไหนครับดูอู้แตงโมนะครับเนาะ
จ้ะ แตง
สีแดงสดใสครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คุณแม่ประนอมกำลังเริ่มเทศพิธีนะครับเนาะจุดธูป เพื่อสิบอกกล่าวกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
เอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ มามาใจวาง นี่ไว้
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นชุดไทยนะครับเนาะ เป็นชุดไทย สีแดงครับซึ่งคุณแม่ประนอมครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานชอบชุดไทยครับ เพราะฉะนั้นครับโค้งสุดท้ายของมือนี้นะครับเนาะ คืองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อ่ะ คุณแม่ประนอมก็สิได้เฮ็ดพิธีแล้วครับ แก้บนแก้บนเสร็จแล้วก็สิได้ขอโค้งสุดท้ายเพื่อที่จะนำแนวทางให้ท่านผู้ชม อ่ะนำไปพิจารณานะครับเนาะ ว่างวดนี้ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน จะให้ ตัวไหนกันแน่ครับ เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัว และกับสองตัวนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ได้มีชุด ไทยสวยๆนะครับเนาะที่มี เอฟ ซี ที่เพิ่นถือกับแม่ฮันนี่ครับ เป็นสีฟ้าสวยงามมากทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ สมกับเป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำจริงๆครับ เวลาก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มหนึ่งนะครับเกือบจะทุ่มหนึ่ง จังไดจังไดกะ ลองนำไปพิจารณาครับเนาะสำหรับงวดนี้ ผมกะมีความมั่นใจเหลือเกินนะครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ก่อนจะถึงสงกรานต์นี้ จะต้องให้โชคให้ลาภ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะซึ่ง ก็ได้มีความเชื่อกันว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ยังคอยให้โชคให้ลาภอยู่ตลอดร่ำไปนะครับเนาะ นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแม่ประนอมก็สิได้ จุดธูปและก็สิได้ กล่าว กล่าวถวายชุดให้ให้กับแม่ฮันนี่ออกมารับนะครับเนาะให้ออกมารับ
จ้ะ
เครื่องไหว
นี่วันพระนั่นเด้
ในวันนี้
จ้ะ วันนี้ขอให้ปังๆ เพราะว่าดีใจมีแต่สิ่งดีๆมื้อนี้เป็นวันพระด้วย
อืมครับ
ขอให้เจ้าที่เจ้าทางของแม่ขอองค์แม่ธรณีด้วย ขอกับเพิ่นแล้ว สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงอีสานเมื่อนี้ก็มาขอเนาะเพิ่นมาที่ชินบาร์เบอร์เพิ่นก็มาขอคือเก่าเพราะว่ามาขอ วันที่หนึ่งเมษายนนี้เป็นเท่ากับเป็นปีใหม่ไทยเราถ้าเดือนเมษาขึ้นมาก็คือมันเป็นสงกรานต์จากคนยืนอยู่นี่ก็เกิดวันที่สิบหกเมษายนก็ขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอกับเจ้าที่เจ้าทางกับปู่ดำก็บอกคุณไว้แล้วว่าอยากจ้างหมอลำมาฉลองให้เพื่อน ช่วงสงกรานต์เนาะเลยสงกรานต์ไปหรือตอนไหนก็ได้ที่หมอลำเขาพร้อมก็ให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆได้รางวัลที่หนึ่งเลยอยากได้ก้อนใหญ่ๆตัวโตมันอย่างสิพอจัดทุกสิ่งทุกอย่างให้เต็มที่ให้สมกับคำว่าเป็นราชราชินีลูกทุ่งหมอลำฮันนี่ศรีอีสานขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จแต่ละงวดเพิ่นก็บ่เคยทิ่มให้เอื้อยคนนี้ลำบากลำบนกับมีแต่สิ่งดีๆ บอกว่าใจนึก สิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นขอเงินก็ได้เงินของานก็ได้งานให้ประสบความสำเร็จมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยร่ำรวยมื้อนี้งวดนี้วันที่หนึ่งเมษายนนี้ขอให้ปังปังเฮงรวยสิปักใส่นี่แหละแตงโมนี่แหละ ให้เพิ่นกินนะวันนี้วันพระ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แม่ประนอมครับก็ได้ขอ เป็นเลขธูปก่อนครับเนาะเป็นเลขธูปเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับว่าเลขธูปงวดนี้
เลข
แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับจะมอบโชคมอบลาภตัวใดให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับเนาะ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารมื้อนี้ก็มาขอโชคลาภตรงนี้ขอให้เปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยขอเงินได้เงินของานได้งานให้ประสบความสำเร็จ ให้เจ้าที่ตรงทางตรงนี้จงเปิดเทวดาจงเปิดฟ้าจงเปิดทุกสิ่งทุกอย่างขอให้จงเปิดนะคะขอให้ได้โชคลาภก้อนใหญ่โตๆอยากได้รางวัลใหญ่โตๆสิเอาไปทำบุญและทำทานแล้วก็สิจ้างหมอลำคณะแบบเต้ยแบบบ่มีหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขอไว้กะขอให้ได้ประสบความสำเร็จอยากได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆก็ให้ได้ขอให้หล่นลงตรงนี้ขอให้ได้ปังๆเฮงๆรวยขอให้ได้แต่สิ่งดีๆฟ้าจงเปิดเทวดาจงเปิด วันนี้ องค์เทพเทวดาทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจาบัน รักแต่เธอคนเดียวผูกว่าเจียวสัมพันธ์ทุกคืนวันเฝ้าแอบมอง หลับคืนนี้ฝันไปว่า พี่ไปนาเคียงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตาวันแดงแดงน้องยังแกล้งยืนงง ละสายฝนลิ้นห้ำย่อย ตกห้ำย้อยดอกมะม่วง ดอกจำปามันกำลังสีร่วงฤดูแรงกับผ่านไป ฤดูฝนลำไทยที่สันทีเข้ามาถึงหาง ข้าหนึ่งแฟนแสนรักหนุ่มไทยผู้ใจปั๊ม ละได้งานทำไก่บ้านนางสงสารแท้ละพี่ เกิดสงครามพอดีเอาปาเสียมันเดือดร้อนไปขัดของ สู่ถิ่นไทยห่วงหลายเด้ คนงาม เออ สาธุเด้อขอให้ปังปังเฮงรวยๆเด้อจ้ะเด้อที่ผู้ข้าขอไว้ขอให้ผู้ข้าประสบความสำเร็จขอให้แม่ฮันนี่ศรีสารกับปู่ดำกับเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้ขอมอบรางวัลก้อนใหญ่ๆโตๆให้ผู้ข้าเพราะว่าวันเกิดผู้ข้าวันที่สิบหกเมษายนขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยจ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เลขธูปของคุณแม่ประนอมเนาะ
ตรงนั้น รองเท้าใส่รองเท้ากลับไป
กะ กำลังโผล่ครับก็คือ เลขหาเนาะครับเนาะกำลังโผล่ หลังจากแม่ประนอมเนาะได้นำชุดไทย อ่าถวาย ก็เป็นพวกน้ำเปล่าน้ำแดงอืมนี่แหละ
ชุดสีนี้สีแดง
ให้เป็นของขวัญ
จ้ะ
กับแม่ฮันนี่ที่ว่าถือ
จ้ะ
สิบใบ
จ้ะ จ้ะใช่สามสอง
สามสองนะครับเนาะ
จ้ะ
อ่าถวายเสร็จเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง ก็สิได้ ขอโชคกับเพิ่นต่อไปเลยครับ
จ้ะขอโชคขอลาภ
อืม
ขอให้เอ็นดูสงสารขอให้ทุกคนได้มีเงินกลับมาบ้านเนาะมาเที่ยวสงกรานต์ไทยเฮาขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยหนึ่งเมษายนนี้ขอทุกคนมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยปังปังเฮงรวยนะคะ แรก
ครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวนะครับเนาะเป็นเลขหกครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหก
หก จ้ะ
ชัดเจนนะครับเนาะเป็นเลขหกต่อไปเป็นตัวสุดท้ายสำหรับเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล
จ้ะ สาธุสาธุขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขให้ตัวได้วันตายวันจากหรือวันเกิดของแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอให้ดลจิตดลใจขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ครับ
ปฏิติ
ท่านผู้ชมครับ
ปฏิติ
หืม เป็นเลขหนึ่ง เป็นหกหนึ่งหรือว่าหนึ่งหก
คือแม่นอมบอกกับแม่ฮันนี่ไว้ว่าแม่นอมอยากให้ได้เลขตัวนี้ก็ได้อีหลีเพราะว่าแม่นอมขอเลขสิบหกไว้
ครับ
ขอในใจก่อนที่ทุกมื้อที่ว่าไว้
ครับ
อยากให้เลขเข้าตัวนี้พูดเรื่องจริงนะคะ
อืมครับ
เพราะว่าแม่นอมเกิดวันที่สิบหกแม่ก็นอมก็อยากได้ให้เกิดออก
ครับ เอานะครับท่านผู้ชมครับซึ่งหกหนึ่งขอจากแม่ฮันนี่นะครับเนาะ แม่ฮันนี่ครับเพิ่นก็ได้ประทานโชคประทานลาภให้กับแม่ประนอมและก็ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาก็คือหนึ่งหกหรือว่าหกหนึ่ง
จ้ะ
ซึ่งตรงกับวันเกิดของคุณแม่ประนอม
จ้ะ
คือวันที่สิบหกเมษายนจะถึงนี้
ค่ะ
เอาละครับแม่ประนอมแสดงว่า แม่ฮันนี่อีศรีอีสานของเนาะเพิ่นให้โชคให้ลาภตรงกับวันเกิดของแม่ประนอม
จ้ะใช่
ครับ
อันนี้
ท่านผู้ชมครับ
อันนี้แม่นอมนึกนึกไว้นึกทุกสิ่งอย่างพูดจากใจพูดจากแบบที่ขอกับแม่ฮันนี่นะ
ครับ ครับ ครับ
เมื่อนี้แม่นอมก็บอกเลยว่า ที่จะจุดธูปก่อนที่กลับไปบ้านแตงโมชิ้นนี้แม่นอมก็แตะปากคนว่าพินเอ้ยเมื่อนี้เอ้ยขอโชคลาภขอวันที่สิบหกนี่เลขวันที่ แม่นอมเกิดวันที่สิบหกเมษายนให้หนึ่งเมษายนเนี่ยเลขตัวนี้เข้าแม่นอมก็ว่าไว้ว่าปาฏิหาริย์ว่าให้มีจริงเด้อ
อืม ครับ ครับ
ให้จับได้ จังใดจังใดก็ให้เลขตัวนี้เข้าเดี๋ยวพินเดอร์งวดนี่ก็บอกเพิ่นและแม่น้อมก็เลยเมื่อคืนนี่อ่ะแม่น้อมก็เลยเหมือนกับปาฏิหาริย์เนาะแม่น้อมไปไปเบิ่งอัน
อืม ครับ
ที่เพิ่นไปถ่ายที่ว่าเจ้าแม่งูจงอาง เพิ่นกับพศสองร้อยสิบหกที่เพิ่นเกิด
อืม ครับ
ที่คนตายอาพาธแม่น้องก็เลยว่าขอ
อ๋อ ครับ
ขอให้ให้ได้ตัวนี้นำแม่น้องก็บอกเพิ่น
ครับ
จ้ะนั่นแหละก็เลขหกหนึ่งนี่ก็สวย
หกหนึ่งหนึ่งหก
ใช่
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ แสดงว่าเกิดปาฏิหาริย์จริงๆเนาะครับเนาะ
จ้ะใช่
ซึ่งแม่ฮันนี่เพิ่นก็ให้คุณแม่ประนอมหรือคุณยายปากแดงครับ ตรงกับวันเกิดของแม่ประนอมที่จะถึงนี้คือวันที่ สิบหก
จ้ะ
เมษายน
จ้ะใช่
สาธุ สาธุ โอ้ยแสดงว่าแม่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ จ้ะ
เกิดปาฏิหาริย์เนาะ
จ้ะ
เลขสองตัวหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
ดีใจอีหลี ดีใจสุดๆ ที่ให้เห็นมือนี้ขอได้แต่นี้ปัดนี้สามตัวตรงๆเด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสุขร่ำรวยร่ำรวย
เลขกินแบ่งรัฐบาลสามตัว
แรก
ครับ
หกไม่แล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตัวแรกเป็นเลขหกนะครับเนาะเป็นเลขหก
หกไม่ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นเลขสามตัวครับท่านท่านผู้ชมครับ
สามตัว
เป็นเลขหก
สาธุสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำที่ยายปากแดงแม่นี้สีขานพินเอ้ยเมื่อนี้บ่ได้มาหยังพูดอยู่อยู่ทุกมื้อทุกเว้นกะมีแต่ขอแต่สิ่งดีๆขอเงินขอทองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงชีพตัวเองให้ไปรอดขอได้แต่สิ่งดีขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขปีใหม่ไทยเราหนึ่งเมษายนนี้ขอให้ปาฏิหาริย์จงมีจริงฟ้าจงเปิดเทวดาจงเปิดเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภเด้อ
ตัวที่สองนะครับเนาะเป็นเลขสามครับ
สาม
เอาละครับ แม่ให้แล้วเป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับเป็นหกสามเหลือแค่ตัวสุดท้ายเนาะเนาะตัวสุดท้ายจริงๆ ว่าแม่ฮันนี่สีสารครับเพื่อจะให้ตัวได้ครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายเป็นเลขศูนย์แล้วเนาะหกสามศูนย์ครับอ่ะ ชัดเจนนะครับเนาะท่านผู้ชมครับชัดเจนหกสามศูนย์ จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดๆนะครับเนาะโค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ หนึ่งครับเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหก สิบแปดครับครับท่านผู้ชมครับเลขปิงปองครับเนาะเอาเลขสองตัวก่อนครับซึ่งคุณแม่ประนอมขอได้นะครับเนาะก็คือหกหนึ่งครับหกหนึ่ง ซึ่งตรง กับอายุ ของคุณแม่ประนอมครับคือเกิดวันที่สิบหก
เลข ค่ะเกิดวันที่สิบหกอายุห้าสิบหกปี
อืม อายุห้าสิบหกปีครับ
ค่ะ ธูปแตกนะนาทินธูปแตกนะปาฏิหาริย์ธูปแตกนะเห็นไหม
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันก่อนครับเนาะ
แตก เห็นไหมธูปแตก
ครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเลขธูปของ แม่ฮันนี่ศรีอีสานในโค้งสุดท้ายครับ แต่ครับเป็นห้า ศูนย์หก ห้าศูนย์หก ฟาดมันคือตรงกับเลขที่ผมฝันครับ ซึ่งผมฝันว่ามีคน เอาเข่าเอาของมาให้แล้วก็เขียนเลข ให้ผมก็คือห้าศูนย์หก ห้าศูนย์หกครับนี่คือเป็นเลขฟันของชินบาร์เบอร์ครับเนาะซึ่งตรงกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้ครับก็คือห้าศูนย์หกครับ สาธุสาธุ
เลขนี้ก็ตรงนี้นะชินถ้าจะ ถ้าจะสับเห็น
อ๋อสับนี่ก็ตรงครับ
ตรง
ถ้าเป็นเลขปิงปองนะครับเนาะสามตัวแม่ให้ก็คือหกสามศูนย์ หรือว่าสามหกศูนย์ก็ถือว่าตรงกันหกศูนย์ศูนย์หกเนาะตรงกันที่หกศูนย์ศูนย์หก
จ้ะ
อ่าครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายเลยครับเนาะ
แตก โอ้
โค้งสุดท้ายจริงๆเดี๋ยวผมสิสรุปนะครับเนาะจะสรุป งวดนี้ครับสรุปนะครับว่าโค้งสุดท้าย ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับท่านผู้ชมครับ เอาเป็นเลขธูปก่อนนะครับเนาะเลขธูป ซึ่งแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ประทานโชคประทานลาภให้ครับก็คือห้าศูนย์หกครับห้าศูนย์หก ซึ่งบังเอิญเนาะไม่ใช่บังเอิญนะครับเป็นความอัศจรรย์ซึ่งตรงกับเลขที่ผมฝันครับก็คือห้าศูนย์หกครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับเนาะเลขสองตัว แม่ให้ กับ คุณแม่ประนอมก็คือหกหนึ่งครับหกหนึ่งหรือว่าหนึ่งหกที่อัศจรรย์ก็คือตรง กับวันเกิดของแม่ประนอมที่จะถึงนี้คือวันที่สิบหกเมษายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ซึ่งอัศจรรย์ทีเดียวซึ่งคุณแม่ประนอมอธิษฐาน ขอตัวไหนก็ได้ให้มันตรงกับ วันเกิดของคุณแม่ประนอมครับปรากฏว่าตรงจริงๆแม่ให้จริงๆครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะส่วนเลขปิงปองครับอ่ะ หก หกสามศูนย์ หกสามศูนย์ซึ่งก็ตรงกับเลขธูปตรงที่ว่าเป็นหกศูนย์เนาะตอนนี้ธูปแตกนะครับ ธูปแตกแล้ว ตรงกันก็คือหกศูนย์ครับ หกสามศูนย์สรุปรัวๆเลขสามตัวโค้งสุดท้ายครับแม่ให้ก็คือหกสามศูนย์ เลขสามตัวจากธูปก็คือหกไอ้ห้าศูนย์หก เลขสองตัวก็คือหกหนึ่งนะครับเนาะถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตาเล่น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ ครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะบารมี แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับจงดลบันดาลครับให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชค และการมีลาภให้สมหวังสมปรารถนาให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง คิดสิ่งใดถูกไหม ภายในที่แม่ให้ก็ขอให้เข้าตรงๆนะครับเด้อวันนี้ครับผมชินเบอร์ Studio ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับขอให้โชคดีครับครับสวัสดีครับ